ก็จะมีมวลชนเยอะแยะมากมายนะคะที่พร้อมจะก้าวเข้ามาร่วมเป็น partner กับเราเข้ามาซื้อสินค้าของเรานะคะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่จะทำเกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็จะนำมวลชนต่างๆเข้ามาเรียนรู้นะคะในธุรกิจของเราด้วยเช่นกันสไลด์ถัดไปค่ะ จุดแข็ง Selection จริงๆก็ไม่ต้องบอกเนาะจริงๆน่าจะให้ตัวแทนขึ้นมาแสดงวิสัยทัศน์บ้างว่าจุดแข็งของ Selection คืออะไรบ้างนะคะเราก็รู้อยู่แล้วล่ะจริงๆเราเป็น เจ้าพ่อเจ้าแม่ของดิจิทัลเทคโนโลยีเจ้าพ่อเจ้าแม่เขามี2คน เป็นเจ้าแม่ CEO ไอเขาเป็นเจ้าพ่อ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ของดิจิทัลเทคโนโลยีทั้งหมดนะคะ แต่จริงๆเราต้องไฮเทคเพราะทุกวันนี้เนี่ยถ้าเรา low tech เราอยู่ไม่ได้ จริงไหมข่าวทุกอันก็บอกเลยว่าทุกธุรกิจ
จริง
ต้องใช้เทคโนโลยีต้องออนไลน์เท่านั้นที่จะพาไปสู่ความสำเร็จได้ เราเป็น e-commerce platform ใช่ไหม
ใช่
เรามี live commerce ใช่ไหม
ใช่
เรามี marketing commerce ใช่ไหมคะ
ใช่
และเรามีมวลชนที่มีประสบการณ์มากกว่าแสนคนนั่นคือที่นั่งอยู่ที่นี่400 คนด้วยใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
ไลฟ์ถัดไป อะ
โอ้โห
ไลฟ์ถัดไปเลยค่ะ